ครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำถั่วเน่าเมอะนะครับ มาเป็นอาหารของชาวเหนือนะครับ ที่มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือมันจะได้โปรตีนนะครับ โปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ จากถั่วเหลือง และแถมยังมีไอ้จุลินทรีย์ด้วยนะครับ เห็นไหม มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เราจุดประสงค์การกินถั่วเน่าเมอะนั่นนะครับ ถ้าเราอายุมากไปมากไปแล้วเรากินอาหารประเภทเนื้อนะครับ มันย่อยยากครับ มันย่อยยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาโปรตีนจากพืชนะครับ มาที่เอามากินแทนไอ้เนื้อหมู เนื้อควาย เนื้อใหญ่ๆ สัตว์ใหญ่ๆ เนื้อไก่ก็หยุดไปซะบ้างนะครับ ก็เอามาหันมากินไอ้โปรตีนจากพืชแทนนะครับ เห็นไหม ก็อันที่มันมีโปรตีนเยอะ เยอะที่สุดก็คือไอ้ถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ เห็นไหม ไอ้ถั่วเหลืองเนี่ยมัน ไอ้ชาวอินโดนีเซียเขาก็ทำเป็นเทมเป้นะครับ เทมเป้เนี่ยมันก็ทำคล้ายๆ กับแบบถั่วเน่าเมอะเหมือนกันนะ วิธีทำมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือหลักการที่จะมีจุลินทรีย์เชื้อนะครับ เอามาใส่ให้นะครับ แต่ของเราเนี่ยถั่วเน่าเมอะเนี่ยนะ เราไม่ต้องเอาเชื้อนะครับ เราอาศัยเชื้อที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับ มันก็จะลงมาเองนะครับ อันตามเป็น มันเป็นของโบราณนะครับ โบราณที่เขาทำมานะครับ ของชาวเหนือนะครับ ครับ วันนี้เรามาดูเลยนะครับ เราจะใช้ไอ้ถั่วเหลืองนะครับ ที่ซื้อมาจาก เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันถั่วเหลืองสัก 1 กิโลนะครับ ทำไมต้องไปถึง 1 กิโลแล้วครับ ต้องทำ 1 กิโลนะครับ มันถึงจะคุ้มค่านะครับ เพราะว่าอันขั้นตอนที่สองนั่นนะ เราล้างแล้วเอาไปต้มเนี่ย มันใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นมันเปลืองแก๊ส เปลืองแก๊สนะครับ มันเปลืองแก๊สนะครับ มันเปลืองแก๊ส เพราะฉะนั้นก็ใช้ประมาณ 1 กิโลนะครับ เห็นไหม อันขั้นแรกก็คือน้ำนะครับ น้ำที่เราจะเอาแช่ไว้นะครับ แช่ถั่วเหลืองไว้ให้มันอ่อนนุ่มลงสักหน่อยนะครับ อ่อนนุ่มลงสักหน่อยนะครับ เราแช่นะ เห็นไหม เอาถั่วเหลืองมา 1 กิโลนะครับ เห็นไหม ก็ 1 กิโลนะครับ เห็นไหม ได้มา 1 กิโลแล้วเราก็เอาเทลงไป เทลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ในหม้อนะครับ เห็นไหม หม้อที่เราจะต้มนะครับ เห็นไหม ก็แค่นี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เห็นไหม ไม่มีอะไรนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็เอาแช่ค้างคืนไว้สัก 1 คืนนะครับ 1 คืนหรือไอ้ประมาณ 10 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการล้างแล้วมาต้มนะครับ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 1 นะครับ อันพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันใหม่นะครับ เราล้างต้มนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ เห็นไหม เอา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ